สำหรับสาย beauty blogger สายบุญสายมูนะฮะห้ามพลาดนะครับ
ถูกเลขกันเยอะนะครับ
20 บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการบอสเอ็มพาเพลินอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศสวยๆ สถานที่ถ่ายรูปเก๋ๆ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเดินทางไปพักผ่อนเยี่ยมชมกันได้ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ และตอนนี้พวกเราก็มาถึงยังวัดจุฬาภรณ์วนาราม จังหวัดนครนายกเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมตีปักหอกและ
ผมบอสเอ็มพาเพลินนะครับ
สำหรับ EP นี้นะฮะเราอยู่กันที่ไหนครับ
วัดจุฬาภรณ์วนาราม จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานที่ทางเข้าวัดจุฬาภรณ์นะครับ
ซึ่ง
ทั้งสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยอุโมงค์ไม้ไผ่นะครับ ท่านใดที่ชอบถ่ายรูปหามุมสวยๆนะฮะ แนะนำที่นี่ครับ
สำหรับสาย beauty blogger สายบุญสายมูนะฮะห้ามพลาดนะครับ ส่วนบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมและบอสเอ็มจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ
เชิญครับ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าของวัดจุฬาภรณ์ซึ่งจะมีต้นไผ่ทั้งสองฝั่งโค้งมาบรรจบเข้าหากัน มีลักษณะคล้ายกับอุโมงค์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น มองแล้วให้ความรู้สึกสงบร่มรื่น และได้บรรยากาศเหมือนอยู่ในซีรีส์ดังกันเลยนะครับ และตรงแลนด์มาร์คแห่งนี้ มักจะมีผู้คนให้ความสนใจหลั่งไหลมาถ่ายรูปเซลฟี่ และเช็คอินกันเป็นจำนวนมาก เพราะมุมถ่ายรูปทั้งสวยและมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชม บรรยากาศภายในวัดกันนะครับ ว่าจะมีความวิจิตรงดงามตระการตาขนาดไหน ตามไปชมกันเลยครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมกับบอสเอ็มก็เข้ามาอยู่ยังพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมากนะครับ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมในการออกแบบที่
สวยสดและงดงาม เป็นอย่างยิ่งนะฮะ
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ซึ่งพวกเราทั้งสองคนนะครับรู้สึกมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากราบสักการะ ขอพรยังสถานที่แห่งนี้ครับ
โดยสถานที่แห่งนี้นะครับ วัดจุฬาภรณ์วนาราม อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ ท่านใด ที่ชอบถ่ายรูปหรือต้องการดูธรรมชาติที่ร่มรื่น รวมไปถึงความเงียบสงบของวัดแห่งนี้นะฮะ มาที่นี่ กับสักการะพระพุทธรูปที่นี่นะฮะ มีความเป็นธรรมชาติและสวยงดงามตามเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาเลยครับ
หลังจากที่ผมและบอสเอ็มนะครับได้เดินทางตระเวนนะครับกับสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเรารู้สึกอิ่มบุญอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับผม อิ่มบุญกันแล้วนะฮะ
ฝากถึง FC นะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับสามารถเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความสบายใจและก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับอีกสักครู่นะฮะเราจะเดินทางไปที่ตลาดนะครับไปชมบรรยากาศสดๆกันเลยครับ
ใช่ครับผม
ครับ นะครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณตลาดชุมชนของวัดจุฬาภรณ์วนารามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เดินมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อิ่มบุญกันแล้วนะฮะ
ท้ องผมร้องแล้วครับบอสเอ็ม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในตลาดเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง
รู้สึกหิวแล้วนะครับ ต้องให้บอสเอ็มพาทัวร์แล้วครับตอนนี้ไปชมกันเลยครับ
ครับผมไป
ตลาดซุ้มไผ่วัดจุฬาภรณ์หรือที่รู้จักกันในนามตลาดชุมชนวัดจุฬาภรณ์เป็นตลาดชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านนำสินค้าภายในชุมชนมาวางขายอาทิเช่นพืชผักผลไม้ต่างๆตามฤดูกาล
มี confirm จาก
พ่อค้าแม่ขาย
แม่ค้าแม่ค้านะครับว่ามีผู้ที่มากราบไหว้สถานที่วัดแห่งนี้นะฮะถูกเลขกันเยอะนะครับ
20 บาทเท่านั้นครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาท่องเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้ขอแนะนำให้มาในวันเสาร์และอาทิตย์เพราะจะมีพ่อค้าแม่ขายมาเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ
อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินอะไรครับบอสเอ็ม
เย็นตาโฟครับเย็นตาโฟใส่น้ำแข็ง
โอ้โหจะบ้าหรือไง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสวิตคาบินครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เป็น signature ของทางร้านครับเดี๋ยวบอสเอ็มพาไปชิมครับผมได้แล้วครับบอส
ขอบคุณครับ ของข้างไข่อ่ะ
อร่อย confirm
นี่นะฮะ signature เด็ดของที่นี่เลยนะครับมะยงชิดสมูทตี้ อร่อย confirm ครับ เป็นไงบ้างครับคุณตีวันนี้
เต็มอิ่มเลยฮะทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องแล้วก็เจอบรรยากาศผู้คนมากมายนะที่มากราบไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามแห่งนี้ครับบอสเอ็ม
ครับผม
ครับ
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบตามรอยซีรีส์นะฮะแนะนำที่นี่เลย
อย่าลืมนะฮะอุโมงค์ไผ่นะครับ
อุโมงค์ไผ่นะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปกราบไหว้สักการะ พระในโบสถ์นะฮะเสร็จแล้วเรามาเดิน กินช็อปที่ตลาดชุมชนวัดจุฬาภรณ์วนารามนะฮะมีทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ที่มาจากผู้คนแถวนี้นะฮะซึ่งทำการปลูกเอง
ใช่ครับ
จำหน่ายเองนะฮะ
ใช่ครับ
รับรองว่าสดมากๆเลยนะครับผม
ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ผมและบอสเอ็มต้องลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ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 
บ นะครับตอนนี้ผมกับบอสเอ็มก็อยู่ที่บะหมี่โหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่นี่นะฮะเมนูอะไรจะเด็ดกันบ้างนะครับ
ใช
บะหมี่โหน่งซาลาเปาชูศักดิ์อื่นๆอีกมากมายครับเดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศด้านในครับกับผมและบอสเอ็มกันเลยครับ
่ ไป
อร่อยมากครับมีความนัวฮะ
นัวนี่หมายถึงปลาร้าเหรอครับ
ไม่ฮะรสชาติมันนัวมันกลมกล่อมมากครับ
คนเข้าเรื่อยๆนะฮะร้านนี้บะหมี่โหน่งช่าช่าช่าตอนนี้เรานั่งทางอยู่ที่ชั้น2นะฮะ ซึ่ง
ใช่บรรยากาศดีมากครับ
ได้ อากาศดีมากครับลมเข้าพัดตลอดเวลาฮะอากาศถ่ายเทครับ
นี่นะฮะ FC
ใครมาจังหวัดนครนายกนะฮะเป็นต้องมาแวะที่นี่นะครับบะหมี่โหน่งช่าช่าช่า โอ้ยอิ่มเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่า
ยังกลับไม่ได้ครับบอส
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูทีเด็ดของที่นี่ ครับผม
ยัง
ยังไม่กลับเหรอฮะหรือไง
ไม่ไปเอามาอีก
อ๋อครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ มาแล้วครับบอสนี่ไงครับขนมจีบแฮ่
โอ
ไม่ใช่ฮะ
้ย
นี่ก็คือซาลาเปาชูศักดิ์ในตำนานครับบอส
นี่นะฮะ
นี่นะฮะ
แพ็กเกจน่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูไส้ข้างในกันนะฮะเป็นยังไงเอ่ยไม่กล้าทานเลยอ่ะ มันน่ารักเกินไป
โอ้โห ไส้แบบจุกๆนะฮะจุกๆเลยครับ
ไส้แบบแน่นๆนะฮะเต็มๆเลยนะครับสำหรับสายหวานเจี๊ยบ
อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตลาวา
คุณตีทานด้วยกันไหม
ลองสักลูกหนึ่งก็ได้ครับ ขอเป็นอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้เป็นแฟนดูนะครับ อ๋อ ชิมมาเลยนะฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ติดคอฮะ
น้ำ
แต่แป้งเขาเนี่ยนุ่มมากไส้นี่หวานหอม
สมคำล่ำลือนะฮะใครที่ต้องมานครนายกเนี่ยต้องแวะมาทานอาหารที่ร้านบะหมี่โหน่งกันนะครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจุกแล้วฮะขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ครับผม
อิ่มทั้งบะหมี่โหน่งอิ่มทั้งซาลาเปาชูศักดิ์มานครนายกแล้วมาไม่ถึงบะหมี่โหน่งนะครับถือว่ามาไม่ถึงนครนายกสำหรับ
งั้น เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะฮะคราวนี้เรากลับกันจริงๆแล้วนะครับ
EP หน้านะครับเราจะ ไปวัดไหนฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับกับรายการบอสเอ็มพาเพลินครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์เพจของเราด้วยนะฮะ Market 888
กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ Market 888 Lotto ออนไลน์ครับ
ครับผม
ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้บ๊ายบายครับ
ได้